ดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลติกแล้วนะคะเต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรเต็นท์ที่ใหญ่ที่สุดในสมุทรปราการ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะคะ รถในฝันนะจ๊ะของใครหลาย ๆ คน คันนี้เลย Toyota Fortuner นะคะ คันนี้นะคะพิเศษยังไงพิเศษตรงที่ว่าคันนี้จะเป็นรุ่น TRD นะจ๊ะลูกค้าจ๋ารุ่น TRD ก็คือเป็นรุ่นที่แต่งมาจากโรงงานเริ่มต้นที่ล้อแม็กเลยนะคะ นี่จ้ะแม็กของเขาจะเป็นแม็ก TRD นะคะ นี่จ้ะเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะจ๊ะยางปี 2023 นะคะ ลูกค้าจ๋าคันนี้ได้ไปไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะจ๊ะเพราะว่าเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นตัวท็อปนะจ๊ะ TRD ไปดูภายในกัน ภายในของเขาก็จะเป็นเบาะนะคะดำแดงนะคะ push start พวงมาลัย multifunction หน้าจอครบครันเลยนะคะ เกียร์ออโต้ที่สำคัญเป็น 4 wheel นะคะ ลูกค้าคะคันนี้เป็นเครื่อง 2.8 จ้ะ 4 wheel ขับ 4 นั่นเองนะคะ ภายในของเขา สวยมากๆ สภาพคือป้ายแดงมากๆ ค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา Fortuner นะคะ แนะนำคันนี้เลยนี่เป็นรุ่น TRD ของแท้นะคะ Sigma 4 เครื่อง 2.8 แล้วก็เป็นหลังคาดำนะคะคันนี้จะเป็นรุ่นของเขานะคะเป็น TRD นะคะ แล้วก็หลังคาดำก็คือครบเลยนะคะ แต่งมาให้ เรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้ว และที่สำคัญเป็นสีขาวมุกนะจ๊ะลูกค้าจ๋าสีขาวมุก ราคานี่บอกเลยพิเศษอีกแล้ว ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะคันนี้สวยด้วย แล้วก็ราคาพิเศษด้วยรถเพิ่งเข้าเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเข้าปุ๊บก็เอามารีวิวให้ลูกค้าดูเลยเผื่อลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ ถูกกับป้ายแดงหลายตังค์เลยค่ะคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner รุ่น TRD นะคะ 2.8 4 Wheel Sigma 4 นะคะ ราคาอยู่ที่ 100,000 โทษทีค่ะ1,090,000 เท่านั้นนะคะ1,090,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Toyota คันนี้นะ โทรหาเซลติกได้เลยที่เบอร์ 099-325-1000 นะคะ ออกรถไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ออกรถ0 บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย